สวัสดีครับ วันที่ 3 ของให้มันผอมที่รุ่นเรา วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 3 พฤษภาคม 2024 ตอนนี้เวลา 8:36 น.เรากินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้อง ออกแล้วก็ ผมเมื่อคืนเกือบไม่รอดก็คือแบบว่า แบบวัดกันเยอะมาก มันหิวมันไม่ดีเลยที่เราถ่ายวิดีโอเมื่อคืนนะคือแบบว่า มันไม่ไหวแล้วมัน ไม่ใช่ไม่ไหวแล้ว มันหิวมัน อยากกินแหละก็ ครับก็พยายามนึกไว้ว่าเอ๊ะอะไรที่มันไม่อร่อยก็อย่าไปกินมัน เช้านี้ก็กินมื้อเช้าเรียบร้อยหมูย่าง10ไม้เหมือนเดิมครับเป็นหมูย่างสันนอกไม่มันครับหมูย่าง10ไม้แล้วก็ตัว อะไรล่ะแกงฟักทองใส่ไก่ ร้านเดิมนะครับก็เอาน้ำไม่ตักแบบแห้งๆนะครับก็กินหมดแล้ว เรียบร้อยก็เอาหมูย่างน่าจะ100กว่าแคล ได้นะฟักทอง รวมแล้วก็ได้สัก300แคลนะครับ2อย่างนะตีไปสัก300แคล จริงอาจจะไม่ถึงหรอกเพราะว่ากินไปน้อยมาก ครับแต่กินหมดแล้วหมดถุงแล้วนะ จริงเหลือกับข้าวที่ซื้อมาเป็น ต้มยำหมูเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้มน้ำใส หมูใส่เห็ดนะครับเดี๋ยวไว้น่าจะไว้มื้อเย็นนะครับโอเค ก็ตามนี้แล้วก็ซื้อมาแค่นี้แหละขนมไม่ได้ซื้อนะครับ ตอนเย็นมีนัดกับคุณยายแกะขนุนด้วยไปเจอร้านร้านหนึ่ง ตอนเช้า คืองี้คือเราอยากกินเม็ดขนุน ที่เป็นเม็ดขนุนจริงๆครับเอามาต้มชอบกิน ทีนี้ก็อยากกินมาน่าจะสักเดือนหนึ่งแล้วยังไม่ได้กินสักทีเลย นะครับไปเจอร้านโอเคร้านนี้เขาแกะแต่เขาบอกเขาเพิ่งแกะมีอยู่ประมาณ 5-6 เม็ด ไม่พอเขาบอกเดี๋ยวเย็นๆเขาก็ขายอ่ะเดี๋ยวเย็นๆให้มาใหม่เดี๋ยวเขาเก็บไว้ให้โอเคเดี๋ยวสัก 6 โมงเย็น ทุ่มนึงยังอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปเอาแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะไม่อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้ก็น่าจะได้กินแล้วนะครับแล้วก็ เนื่องจากไม่ซื้อขนมที่จริงๆมีสาเหตุว่าทำไมไม่ซื้อขนม เพราะเมื่อคืน เราไปเจอร้านคุกกี้ร้านหนึ่งไม่ได้ search นะขึ้นมาเองเหมือนมันรู้ว่าเรากำลังหิวอะไรเงี้ย ร้านชูวี่คุกกี้นะมี choc dark choc กับ white choc อร่อยมาก4กระปุก600เนี่ย แพงอยู่แพงมาก นะครับก็ตกทีละ25 บาทคำนวณแล้ว นะครับก็เป็นโปร4กระปุก600ก็สั่งมานะครับได้วันอังคารเขาบอกว่าวันอังคารถึง ก็โอเคระหว่างนี้ก็งดขนมไปก่อนนะครับเพื่อ จะได้กินคุกกี้แสนอร่อย ก็ตอนนี้รู้สึกดีแล้วรู้สึกดีแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วไม่เหมือนเมื่อคืนนะครับโอเคก็ ทักทายกันเท่านี้ครับก็สรุปเช้านี้เราทานไปอย่างเดียวนะครับ300กิโลแคล มีหมูย่างแล้วก็มีฟักทองกับไก่นะครับแบบนั้นโอเคก็ตามนี้ครับอ้อ จริงๆอยากกินข้าวต้มด้วยของการกินเพียบเลยอ่ะมาไว้ก่อน นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ